อยู่นี่นะ
ที่มันกดรัวๆได้
เดี๋ยว วันนี้วันนี้
เกมโคตรกาวเลย
มันจะมี safe zone เว้ย ตรงเนี้ยคือ safe zone ถ้าเธอออกไปข้างนอกอ่ะ
สีเขียวเหรอ
ใช่ ไปปันผจญภัย <laughs> ลาก่อนปัน ขอไปสู่สุคตินะ
ยังยังยังเอ้ยเจอเจอเจอชีสอันนึง
ใช่ เราต้องกบเราง่ายๆก็คือเราต้องเก็บชีสให้ครบเก้าชิ้นนะ ก็ชีส
โคตรกาวเลยระบบเปิดประตูอย่างกาวเลย
ไม่มันเป็นประตูนั้นไม่ใช่เหรอ ประตูแบบต้องการกุญแจไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ระบบเปิดประตูตอนตายอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย safe zone โทษที
<laughs> โอ้ชีสอันที่สี่ และกุญแจสีเขียว
กูมีกุญแจไหม
เจอมี
เออนั่นแหละ
มานี่มานี่ ไหนอะ
เธออยู่ไหนเธออยู่ที่จุดเริ่มต้น
เก็บ เก็บชีสให้ครบก่อนแล้วกัน ว้าวว้าว
Surprise, motherfucker.
โอ้ปันลาก่อน
โคตรกาว
<laughs> ลาก่อน ทางตันด้วย
กุญแจเขียวอย่าหายนะกู
เฮ้ยไม่ตันไม่ตัน ฮ่า หนูมันปีนบันไดไม่ได้ใช่ไหม
map มันดูเล็กแปลกทำไม map มันดู
แต่เดี๋ยวค่อยกลับมาตอนที่เธอมาแล้วกัน
เฮ้ยเราเจอทางลับว่ะเฮ้ยเจอทางลับนี่
ไม่ มันไม่กลับมาแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวจุกว้าวโอ้โอ้หายตัวหายมาแล้วว่ายไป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 
เจอทางลับว่ะ เจอทางลับ
ทางลับตรงไหนเฮ้ยสวัสดีปัน
ใช่เกือบตายกุญแจแดง
ฮะมีกุญแจแดงแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่เล่นง่ายดีนะ
เออโอ้โอ้ my god โอ้ my god แงกีคุณเอากี่ทาง
เข้าได้แล้วเข้าสู่ประตูขาว
เฮ้ยโอ้ โอ้เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก
เธอโดน เธอโดนว้าไหมอะบู
อะไรนะ
โดนว้าไหม
เราไม่โดนแต่เรากำลังไปหาอยู่โอ้โอ้ยเออ
เราต้องหารหัสอะบู
หาไม่ได้แล้ววันนี้ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
โอ้ช่วยหน่อยเราใช้ไอ้นี้ไม่ได้เขาเรียกว่า first person bug อีกแล้วแล้วมันก็ให้เป็น first person ด้วยเราอยู่ในอะไรไม่รู้อะเราเพิ่งไขไปเมื่อกี้พอดีอ่า
กุญแจเขียวเหรอ ไปละเดี๋ยวไปหา
สองสี่แปดสาม
โอ้ย ไฟดับ
ผู้กดให้หน่อยเราขึ้นไปกดไม่ได้ first person bug
จำชื่อไม่ เราจำโหมดไม่ได้เอ้ยเราจำรหัสไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดสองสามแปดสี่
สองสี่แปดสามไงหรือเปล่าสองสามแปดสี่
เออสามสี่สามสองแปดแปดสองแปดหนึ่งแปดสองแปด เฮ้ยสามแปดสี่สอง สามแปดสี่สอง
แล้ว
กดลูกศรซ้ายลูกศรขวาหันดิ ศรซ้ายศรขวาหันอะ
First person อ่า นี่ กดอยู่
เออ โอเคโอเค
เราพยายามอยู่
หลังจากนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถือกุญแจเขียวไว้แค่นั้นแหละ เฮ้ยอะไรอะ
แกไปฟาดหน้าผีอะไรแบบนี้เหรอ
เฮ้ย เอา
เออ นี่ นี่ไง Bloxy Cola เดินเข้าไปเก็บเลย
ถือกุญแจด้วยกุญแจแดง
Bloxy Cola กินเลยได้แล้ว
อ้าว
Bloxy Cola บิด
ได้ชิเมนต์เหรอ
อ้าวทำไมล่ะ
อ้าวไม่ได้วะ
ปู
เลื่อนได้นะพานเลื่อนได้นะ
ปู เราไม่ได้เก็บกุญแจแดง
แต่เราเก็บไง
นะเธอได้เก็บไหมกุญแจแดง
เราเก็บเราเก็บ ขอกลับได้ไหมขอกลับไปได้ไหม
ถ้างั้นเราห้ามให้เธอตาย
อยากกลับไปเอาอ่ะ <laughs> มามา มานี่มานี่
ไงตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้เราไขไปแล้วก็ไอ้นั้นไงที่เธอ password ไง
ไม่ก็ไปเอานั้นไงกุญแจสีแดงให้เธอไงเธอไม่มีไม่ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ได้ Bloxy Cola ไง
แล้วเนี่ย
ได้ achievement
เนี่ยทางออกเนี่ย
อ่า obby <laughs> this is a obby
<laughs> เอาพี่เหรอเอ้ยไปด้วยไปด้วย
โอ้ย ใช่ เออเออ
ไหนวะบี้
help me
โอ้ดูนะทุกคน
help help
เฮ้ย
แปะแปะ
จะไปช่วย
ทำไมแปะไม่ได้วะ อ่ะตก
โอ้ออบบี้
อยากใช้เอาอยากใช้
เอามีทางออกวัน
first person อ่ะ
ออกได้เหรอ
เอาได้ อ่าตก
นี่นะครับเดี๋ยวจุก
ทำไม
มีชีสด้วยนะ
ทำไมครับ โอ้โหทำไมอ่ะ ทำไมเราชอบลื่นตกวะ
โคกาโกลาอิซูมาเธอกดแล้วมันมีอะไรไหม <laughs> กินได้ด้วยอ่ะ
achievement ไงได้ achievement ไงไม่มีอะไรเลย ให้ไปไหนอ่ะ
เนี่ยทางเนี้ย
ชี้เหรอ
ใช่มันจะมีชีสอยู่
พูด เชื่อว่าเธอทำได้
เราทำแล้ววันเราได้เราเก็บมาแล้วเว้ย เรารอเธออะ
ทำไมเราต้องเก็บด้วยเหรอ
ไม่รู้สิ
เราเก็บแยกเหรอชีส ชีสพวกเราเก็บแยกเหรอ เปิดแล้วเปิดแล้วเย้ทำไมเข้าไม่ได้
ไม่ใช่เปิดดีอย่างนี้นี่ <laughs> อ๋อกลับมาทางเดิมดีนะ
อ่ะ
งั้นก็ไป <laughs> ไปด้วยกันไป
อืม
อันนี้อันนี้
เฮ้ย
จะไม่ผิดทางนี้นะ
เฮล เฮลฟูเฮล
ไม่ตายหรอกปันโอ้ตายจริงด้วยเดี๋ยวจุกนะปัน <laughs> โอ้ นี่แหละครับ
นี่
ผลของการเล่นเดอะจุกบ่อยเนาะ
แทง
เอ้ย
เฮล
ไม่ตาย โอ้โห ไม่หมดเลยเหรอเอาไม่หมดเลยเหรอ
โอ้กากากเราบูกากา เรายังไม่ตายเลยเห็นไหม
โอ้โห ดันไปสลับกุญแจแดงเป็นกุญแจเขียวอีกรอบนึงอ่ะดูแล้วอย่างน้อยชีก็ไม่เอากุญแจหายอ๋อนี่ไง
เธออยู่ไหน เราก็หาไม่เจอ
เออโอ้ <laughs> คุณรอดได้ไงวะ
เห็นนะ โอ้ กุญแจเขียวอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
คือก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อนี่ไงเจอละ โกกาโกลาอิสบูมา
สู่เส้นชัยอยู่ตรงไหนแล้วภู เฮ้ยเราอยู่ใน safe zone อ่ะตายได้ไง
ตายเหรอ
ใช่ เราอยู่ใน safe zone แต่มันฆ่าเราได้ โอเคตายจริง อ่า เฮล เฮล
อยู่ไหนเนี่ยวัน้
โอ เฮล เฮ
ไม่เป็นไรถึงเธอเกิดใหม่เธอก็ไม่ต้องเขียนโค้ดใหม่อ่ะ
ลอ่ะ กุญแจกุญแจเออ
เธอตายหาแล้วเหรอวัน
ยัง รอดไง เอ้านี่ไงกุญแจเขียว
เราจะไปหากุญแจแดงละ
นี่ไงกุญแจ
อยู่ไหนนี่พันอยู่ไหน
เราอยู่ที่กุญแจแดง โคคาโคลาอิสบูมารอดได้ไงวะนี่ไงเรามีกุญแจแดงอะ
โอเค
อ่าเฮล
แล้วก็เดินมาที่
เฮล
<laughs>
อ่ะ เฮลเฮลอันนี้เฮลของจริงกู
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
อยู่ที่กุญแจแดง
ไอ้กุญแจแดงมันอยู่ตรงไหนวะ
ที่เปิดประตูกุญแจแดง
กุญแจแดงมันตรงไหน
ที่เธอเคยเปิดตอนแรกอ่ะ
บอกว่าประตูก็ได้ประตูหรือกุญแจโอเคนะ
ที่เธอเปิดตอนแรก
โอ้
ประตูกุญแจแดง
เฮล
เอ้ยมีไม้อ่ะภู
เออ
ไม้ด้วยเนี่ย
หยิบไม้แล้วก็มาที่กุญแจเขียวเว้ย
เราจะไปรู้ไหมเหรออยู่ตรงไหน
โอ้ ว้าวว้าว โอ้ my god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  เดอะโจ๊กเดอะโจ๊ก อื้อ
นี่ไงเจอละ เฮล เฮล
<laughs>
รอดแล้วเย้ เฮล เฮลเฮ้ยเขาจะตายของโคตรหายากอยู่กับเราเลย
อยู่ไหนมัน
นี่ไงเจอแล้วชั้นสอง
เราจำทางไม่ได้ป่ะ
แล้วมันตามมาถึงชั้นสองได้เฮล โอ้รอด
โอเคมาละ กุญแจฟ้า กุญแจฟ้าใช้ไหนตรงไหนใช้ตรงไหนอะ กุญแจฟ้าใช้ตรงไหนอะ
เข้าทางซ้ายเข้าทางขวามันจะมีซอกอยู่ซอกหนึ่งอะ กดไปแล้ว
ก็มานี่ก่อน
อ้าวมันกลายเป็นสีเขียวแล้วอ๋อมันเป็นทางเปิดอันนี้หรือเปล่า
ใช่มันเป็นทางเปิดมันจะมี
เป็นทางแบบเวลาในการหมดเวลาในการเปิดประตู
ใช่มันจะมีสาย
เราต้องหาประตูให้เร็วอะ
ใช่มันจะมีสายหนึ่งเว้ย ที่เราต้องรีบไปก่อนไป
ตามไป ตามสาย มาแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ ลาก่อน
safe zone ก่อนลาก่อน
ลาก่อน
โอฟานเดินเข้า safe zone มาก่อนก็ได้
เอา
ถึงจะชนะได้อะถ้าต้องรอเพื่อนอีกหนึ่งคนกูไม่เอานะ
เล่นให้เราก็ได้นะครู
โอเคหนึ่งสองสามไป โจ๊กโอ้
โอ้ โอ้ โอ้เธอแหลกโอ้เธอแหลก
ไม่แหลกเว้ย
โอ้เธอแหลก
Discord ต่างหากที่แหลกฟัน Discord ต่างหาก
โอ้เธอตาย
ไอ้เหี้ยฟันพูดเบาๆหน่อยก็ได้โอ้ถึงแล้ว
โอ้ ชี้อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายเก็บเลย ป้อง สวัสดีมาอีกทีหนึ่งคุณต้องใช้กุญแจฟ้า
อย่าเลยนำมามาตามเรามาตามเรามา
Time to the จุก
ทางซ้ายทางซ้ายดูซ้ายดูซ้ายเออแล้วก็เดินมานี่ มันจะมีรูอยู่ทางไงเดินเข้ามาใน
The จุก จับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ The จุกจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดินเข้ามาในแล้วก็ในแล้วก็ ในไง เออจบแล้วจุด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 ทำไม เอายิ้มโอเคโอเคโอเค เอา
อืม
เออโอเค
อะไรอะยิ้มแล้วโดนเตะออกมันหมายความว่าจังใสอะ
เอาเป็นว่า ยิ้มแล้วกัน